พุทโธ โลเก อุปโน พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลก ภาวนาพุทโธไว้ ท่านจะพบกับความสุขทั้งทางโลกและทางธรรม สวัสดีครับพบกับนาทีต้องมน Channel สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมียันดีๆมาฝากท่านอีกเช่นเคยนะครับสำหรับยันเนี้ยก็จะมีการแนะนำมาจากผู้ที่ติดตามช่องนาทีต้องมนจากทางบ้านนะครับ ยันนี้ก็คือยันนะพุทธซ้อนนะครับสำหรับยันนะพุทธซ้อนเนี่ยก็ถือว่าเป็นยันที่มีอานุภาพเนี่ยที่ค่อนข้างเข้มขลังแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากเหมือนกันเลยนะครับยันเนี่ยส่วนมากพระเกจิอาจารย์ ต่างๆเนี่ยท่านก็จะนำไปใช้ลงทางหลังเหรียญของท่านนะครับแล้วก็จะเป็นยันสัญลักษณ์ประจำของหลวงพ่อแพรแห่งวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ซึ่งยันเนี่ยก็ถือว่าเป็นยันที่เข้มขลังแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากทีเดียวเชียวเลยนะครับยันเนี่ยมีนามว่ายันพุทธซ้อนนะครับหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือยันพุทธสามโลกนะครับแต่ คำว่ายันพุทธสามโลกเนี่ยก็จะไม่มีผู้คนหรือว่าพระเกจิอาจารย์ใดๆนำมาใช้นำมาเรียกนะครับส่วนมากก็จะเรียกว่ายันพุทธซ้อนนะครับสำหรับการเขียนยันพุทธซ้อนเนี่ยก็ จะไม่สลับซับซ้อนอะไรนะครับแล้วก็จะไม่ยุ่งยากมากสำหรับการเขียนเนี่ยค่อนข้างที่จะเขียนง่ายอยู่เหมือนกันนะครับอย่างเราเราท่านๆเนี่ยก็สามารถนำมาเขียนได้นะครับแล้วก็นำมาใช้เนี่ย เขียนเสร็จแล้วก็นำมาใช้เองเนี่ยผมว่าก็น่าสนใจดีอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าครูบาอาจารย์ที่ท่านได้บันทึกยันนี้ไว้เนี่ยท่านก็แนะนำให้เราเขียนเองใช้เองนะครับแล้วก็สามารถเขียนลงที่นิ้วโป้งเนี่ยนะครับแล้วก็นำมา ติดที่เพดานปากของเรานะครับก็เดี๋ยวผมจะลองเขียนให้ท่านได้ดูได้ชมกันนะครับแล้วก็สูตรการเรียกยันพุทธซ้อนเนี่ยก็ไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอำนาจพุทธคุณของยันเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดเข้มขลังมากเลยนะครับ หลวงพ่อแพรแห่งวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยท่านก็ได้ นำมาเป็นยันประจำ องค์ของท่านเลยนะครับไม่ว่าท่านจะ ลงเหรียญหรือว่าลงวัตถุมงคลอะไรต่างๆนานาเนี่ยท่านก็จะใช้ยันพุทธซ้อนเนี่ยแหละครับลงที่เหรียญด้านหลังของท่านหรือบางทีท่านก็ลงไว้ที่สังกติของท่านนะครับก็ถือว่าเป็นยันที่เข้มขลังอีกยันหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนให้ท่านได้ดูได้ชมนะครับแล้วก็เรียกสูตรการเรียกสูตรเนี่ยเรียกอย่างไรเนี่ย ก็ไม่ยากนะครับสำหรับยันพุทธซ้อนเนี่ยก็ลองชมกันเลยนะครับ
วิธีลงยันต์นะพุทธซ้อน ลงพุทธชั้นในตัวหนึ่งให้ว่า พุท โธ ลงพุทธตัวสองชั้นกลางให้ว่า พุทธัง ลงพุทธ ตัวสามชั้นนอกให้ว่าพุทธราพังชิวหาสุวรรณัง มุทุวาจังปิยังมะมะ ลงอะให้ว่า อะ ระหัง พุทโธพินทุสุริยาปณชายเตอุนาโรมาปณชายเต จงมาบังเกิดเป็นอุณาโลม อะกาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นอะ ระกาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นละ หังกาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นหัง อะระหัง อุณาโลมาปะนะชายเตจงมาบังเกิดเป็นอุณาโลม อุณาโลมาปะนะชายเตจงมาบังเกิดเป็นอุณาโลม จากนั้นให้ว่า พุทโธพุทธังพุทธราพังชิวหาสุวรรณังมุทุวาจังปิยังมะมะ ยันนะพุทธซ้อนนี้มีวิธีการใช้มากมายหลากหลายแล้วแต่ท่านจะเลือกใช้ นำมาลงที่หัวแม่มือแล้วปิดเพดานปาก เป็นเมตตาแคล้วคลาดมหาอำนาจคงกระพันเป็นมหานิยมใช้ได้ทุกประการหรือลงผ้าประเจียดผ้ายันก็สามารถทำได้การลงยันนะพุทธซ้อนที่หัวแม่มือ ลงพุทธชั้นในให้ว่า พุท โธ ลงพุทธชั้นกลางให้ว่า พุทธัง ลงพุทธชั้นนอกให้ว่า พุทธ ลาภัง ชิวหา สุวรรณัง มุทุวาจังปิยังมะมะ จากนั้นให้เสกด้วยพระคาถานี้ พุทโธ พุทธัง พุทธราพัง ชิวหา สุวรรณัง มุทุวาจัง ปิยัง มะมะ แล้วปิดที่เพดานปากให้เสกสามหรือเจ็ดคาบ ใช้ทางด้านเมตตามหาเสน่ห์ มหานิยม อีกทั้งคงกระพันชาตรีก็มีให้เห็น ข้อห้ามในการลงแล้วปิดที่เพดานปาก ห้ามด่าพ่อด่าแม่ หรือพูดจาหยาบคาย ห้ามบ้วนน้ำลายลงโถส้วมเป็นอันขาด มิฉะนั้นคาถาอาคมอักขระเลขยันต์ที่ลงไว้อาจเสื่อมคลายได้ และนี่แหละครับก็คือการลงยันต์นะพุทธซ้อนที่หัวแม่มือนะครับ แล้วก็นำมาปิดที่เพดานปากนะครับ ซึ่งวิชานี้ครูบาอาจารย์ท่านก็ได้อบรมสั่งสอนมานะครับ ก็ลองใช้กันดูนะครับสำหรับการลงที่หัวแม่มือแล้วปิดเพดานปากเนี่ย ก็ถือว่าไม่ยากนะครับสำหรับยันต์นะพุทธซ้อน ซึ่งส่วนตัวผมเองก็เคยได้รับการสักยันต์แล้วก็ประสิทธิ์วิชามาจาก ท่านอาจารย์ทองตลาดพลูนะครับ ก็ให้ชมกันนะครับ ก็อยู่ตรงช่วง ระหว่าง ต้นคอนะครับ จะเยื้องไปด้านหลังนิดนึงนะครับ นี่ก็คือเป็นฝีมือการสักยันต์ณพุทธซ้อนของอาจารย์ทองตลาดพลูนี่แหละครับ ก็มาให้ท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ
และนี่แหละครับก็คือยันต์พุทธซ้อนเนี่ย ที่เราเราท่านท่านหรือว่าผู้ที่ติดตามนาทีต้องมน Channel เนี่ยได้แนะนำมานะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกยันหนึ่งนะครับที่มีความเข้มขลังมากนะครับ แล้วก็มีพุทธคุณในหลายๆด้านนะครับ ทั้งทางด้านเมตตามหานิยม แคล้วคลาด รวมถึงคงกระพันชาตรีด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นยันเดียวนะครับที่ใช้แล้วก็มีอานุภาพครอบจักรวาลอยู่เหมือนกันนะครับ ใครที่ สนใจที่อยากจะลองเขียนยันนี้ด้วยตัวเองก็เชิญนะครับ ก็จะเขียนไม่ยากนะครับ แล้วก็ไม่ยุ่งยากมาก เท่าไหร่เลยนะครับ เราเราท่านท่านก็เขียนกันได้นะครับ อานุภาพก็ถือว่าสุดยอดเข้มขลังอีกยันหนึ่งเลยนะครับสำหรับยันพุทธซ้อนนี่แหละครับ ก็ ลองเขียนกันดูครับ ลองเขียนเองใช้เอง บางทีเราอาจจะมีโอกาสเป็นครูบาอาจารย์ของ ผู้คนหรือว่าเป็นครูบาอาจารย์ของ ลูกศิษย์ของเราก็ได้นะครับ อนาคตมันก็ไม่แน่นอน เราอาจจะศึกษาเล่าเรียนวิชาอาคมต่างๆเนี่ยไปเรื่อยๆจนเจนจบหรือว่าเชี่ยวชาญชำนาญในการเขียนยันลงยันลงนะลงอักขระเลขยันต่างๆเนี่ยก็สามารถที่เป็นอาจารย์สักหรือว่าอาจารย์เสกต่างๆได้เลยนะครับ ก็ลองฝึกไว้นะครับสำหรับวิชาโบราณแบบเนี้ย ซึ่งครูบาอาจารย์ของเราเราท่านๆเนี่ย ท่านก็ได้มีเมตตาบันทึกเอาไว้ให้เราได้จดได้จำและก็ได้ศึกษาเล่าเรียนกันนะครับ ก็ลองศึกษากันดูนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะได้สาระประโยชน์ในการทำคลิปของผมไม่มากก็น้อย หากผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาในณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ